โอ้ย พี่น้อง น้ำลายแตก บ่ได้กินโดนละ กราบสบายดี สวัสดีพี่น้องป้องปายเมิดสุผู้สุคน มาจ้าพี่น้อง มื้อนี้ได้ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดกเนาะพี่น้อง ปลาแดกเฮาต้มมาเรียบร้อยเด้อพี่น้อง ต้มใส่น้ำขิงนำ ผักกับผักแกล้มบ่มีหยังหลายเนาะ สิเป็นสลัดน้ำ แล้วกะแคบหมูกรอบๆ พี่น้อง มาแซ่บๆ นำกัน ใส่กับกระถินนำ ราดไปเลยพี่น้อง น้ำปลาแดกนัวๆ เลย ใส่น้ำหลายจักหน่อยเนาะพี่น้อง ขิง ขิง ต้มใส่น้ำขิงนะ มันจั่งหอมเนาะ เผ็ด เผ็ดจักหน่อย นี่กระถิน ซาวเลยพี่น้อง มานี่ โอ้ย พี่น้อง น้ำลายแตก บ่ได้กินโดนละ มา บัดนี้พี่น้อง แซ่บๆ นำกัน ข้าวปุ้นครึ่งกิโลพี่น้อง แคบหมูก็กรอบๆ อากาศว่าฮ้อนๆ ผักกาดน้ำพี่น้อง มีประโยชน์เด้นี่พี่น้อง กินแล้วดีต่อสุขภาพเนาะ ปูพี่น้อง แซ่บหลายเนาะ เอาพี่น้อง เฮากินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ไผมักคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย มื้อนี้ก็สิขอตัวลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้ พบกันคลิปหน้า สบายดี